Tether เติบโตต่อเนื่องสวนทางกระแส FUD Stablecoin จะเป็นยังไง วันนี้ฟังพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Coffee ประจำเช้าวันพฤหัสที่ 3 สิงหาคมครับ อยู่กับผมแน็ก วรเมธ จันเสน Investment Consultant จากทาง Merkle Capital ครับ ก็เรียกได้ว่าช่วง 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยราคาของ Bitcoin ค่อนข้างจะแกว่งอย่างรุนแรงนะผมก็อยู่แถว 28,500 ดอลลาร์ต่อ 1 BTC นะครับผมแล้วก็ขึ้นไปทดสอบช่วง 30,000 นะครับผมแต่ว่าโอเคแหละณปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ผ่านนะครับแต่ว่าก็มาติดตามกันว่าอาทิตย์นี้เนี่ยจะสามารถขึ้นมายืนเหนือ 30,000 ดอลลาร์ต่อ 1 BTC ได้หรือเปล่านะครับผมเหมือนกับช่วงสัปดาห์ก่อนๆหรือว่าเดือนก่อนๆที่ผ่านมานั่นเองนะครับโอเคแหละแต่ว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ผมเตรียมเนื้อหานะผมที่เกี่ยวข้องกับโลกของคริปโตเคอเรนซีมาให้ฟังนะครับผมแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของ stablecoin เป็นหลัก เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยหากไปดูจริงๆจะพบนะผมว่า Market Cap ของ stablecoin เนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ว่ามีอยู่1เหรียญนะผมที่ Market Cap ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆนะผมความน่าเชื่อถือของนักลงทุนยังสูงอยู่แน่นอนคงหนีไม่พ้น USDT ผมจะมาอัปเดตอะไรฟังพร้อมกันนะครับ Tether Holding Limited หรือบริษัทที่ออก Stablecoin USDT อย่างที่หลายๆท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับก็ได้มีการรายงานนะผมถึงผลการตรวจสอบบัญชีในช่วง Q2 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมซึ่งบริษัทที่จัดทำเนี่ยก็คือบริษัทบัญชี BDO นะผมซึ่งเป็นบริษัทบัญชีสาธารณะอิสระระดับโลกเลยนะครับโดยรายงานนี้เนี่ยก็ได้มีการแสดงถึงรายละเอียดหลักๆเนี่ยก็คือตัวของ Reserve ที่ทาง Tether เนี่ยจัดทำไว้นะผมหรือว่ามีการถือไว้โฮไว้ในวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมานั่นเองนะครับโดย Tether เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยนะผมว่า Reserve ส่วนเกินของตนเองเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า 850 ล้านดอลลาร์นะครับทำให้วันที่ 30 มิถุนายนเนี่ยมี Reserve ส่วนเกินอยู่ที่ 3,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตชี้แจงก่อนนะครับผมว่า Reserve ส่วนเกินที่ผมกล่าวถึงเนี่ยคือกำไรที่บริษัทจัดแยกไว้นะครับผมไม่ได้แจกจ่ายให้ผู้ถือหุ้นแต่อย่างใดนะครับแล้วก็รวมไปถึงเงินก้อนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าต้องแยกกับ Reserve 100% ที่ทาง Tether เนี่ยจำกัดไว้ให้กับเป็นส่วนที่ลูกค้าเนี่ยต้องการแลก USDT คือนั่นเองนะครับผมซึ่งผลกำไรจากการดำเนินงานของบริษัทในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายนที่ผ่านมานะครับสูงกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็เพิ่มกว่า 30% ไตรมาสต่อไตรมาสเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยทาง Tether เนี่ยก็ได้ยังมีประกาศออกมานะผมว่าต้องการที่จะ buy back หุ้นคืนกว่า 115 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับผมแล้วก็เริ่มที่จะหันมาลงทุนในส่วนของด้านพลังงานจากผลกำไรในช่วงไตรมาสที่ผ่านมานั่นเองครับโดยเงินสำรองของ Tether เนี่ยครับเรียกได้ว่ายังมีสภาพคล่องที่สูงมากๆนะครับผมโดย 85% เนี่ยของเงินลงทุนนับว่าเป็น liquid investment นั่นเองนะผมก็คือเงินสดแล้วก็รายการที่เทียบเท่ากับเงินสดนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าวันที่ 30 มิถุนายนเนี่ยจำนวนเงินรวมนะครับผมแล้วก็พวก T-bill ของ คลังสหรัฐนะครับผมที่สนับสนุนตัวของ stablecoin จริงๆเนี่ยของ Tether เนี่ยสูงถึง 72,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะคล่องนะครับผมใครที่ต้องการที่จะขายเนี่ยก็สามารถขายได้ทันทีนะครับผมแล้วก็ทาง Tether เองเนี่ยก็ผ่าน Stress Test มาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยทางสรุปรายงานนะครับผมของภาพรวมบัญชีของทาง Tether จริงๆเนี่ยต้องสรุปได้สั้นๆละกันนะครับผมว่าทรัพย์สินรวมนะครับผมมีอย่างน้อยเนี่ย 86,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็หนี้สินรวมเนี่ยมีอย่างน้อยอยู่ที่ 83,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผมแล้วก็กว่า 99% เนี่ย นี่ที่เป็นหนี้สินนะครับผมนับว่าเป็นการออกโทเค็นทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Reserve ส่วนเกินนะครับผมกว่า 3,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับผมซึ่งก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยมากๆนะผมในส่วนของ Tether นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยจะมีคุณเปาโล ออเดนิโอนะครับผม CTO ของ Tether เนี่ยได้มีการกล่าวออกมาด้วยนะผมก็มีแสดงความภูมิใจนะผมว่า Reserve ส่วนเกินของเราเนี่ยเยอะเกินคาดมากๆนะผมแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของบริษัทนะผมอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือความโปร่งใสความรับผิดชอบนะผมการจำกัดความเสี่ยงของลูกค้าแล้วก็เรื่องของนวัตกรรมอย่างที่ผมบอกว่า Tether เนี่ยได้มีการเล็งไปลงทุนในเรื่องของพลังงานนะผมซึ่งอาจจะแก้ปัญหาในส่วนของ Proof of Work ได้ในอนาคตหรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะเป็นการคาดเดาไปนะครับผมในปัจจุบันแต่ว่าก็ต้องติดตามแล้วกันนะครับผมแต่ว่ารายงานในครั้งนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกเลยว่าถูกมองนะผมว่าเป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นของ Tether มากๆนะผมในการที่จะลดความเสี่ยงนะผมแล้วก็แสดงถึงความมั่นคงของบริษัทนั่นเองนะครับผมโดยล่าสุดเนี่ยจริงๆต้องบอกนะผมว่าปัญหาเรื่องของธนาคารหรือว่าการถูกแฮ็กจาก smart contract ต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลของนักลงทุนมากๆนะผมดังนั้นเนี่ยความโปร่งใสก็เป็นเรื่องสำคัญที่ควรจะต้องมีนะครับผมแล้วก็ Tether เนี่ยก็พยายามที่จะมาพูฟตรงนี้ของตัวเองนั่นเองนะครับผมก็แน่นอนเลยนะครับว่า USDT เนี่ยเกิดมาพร้อมกับ FUD อยู่แล้วนะครับผมก็มี USDT ก็มาพร้อม FUD ตลอดนะครับผมก็หากมาดูถึง Market Cap จริงเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะครับผมว่า Top 10 Stablecoin ใน 1 เดือนที่ผ่านมานะครับผม Market Cap ของ USDT เป็นบวกเพียงแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับผมและอีก 9 ตัวเนี่ยติดลบเป็นสีแดงนะครับผมทำให้เห็นได้ว่านักลงทุนกลุ่มใหญ่ๆหรือว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเชื่อมั่นนะครับผมแล้วก็เลือกที่จะลงทุนหรือว่ามาเก็บเงินไว้ใน stablecoin ที่เป็น USDT นั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะไปเป็นการบ้านให้กับนักลงทุนหลายๆท่านที่มาฟังรายการของเราได้นะครับผมว่าอยากจะเก็บเป็น USDT หรือว่าอยากจะบริหารความเสี่ยงเป็นตัวอื่นๆเนี่ยก็สามารถพิจารณาตาม Market Cap ได้นะครับผมหรือว่าอาจจะดูเรื่องของ Fundamental ด้วยนะครับผมก็จบไปแล้วกับ Crypto Coffee วันนี้นะครับก็หวังว่าข้อมูลที่ผมและทีมงานเตรียมมาให้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ดี และก็มีประโยชน์กับนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็หลายๆท่านจะชื่นชอบข้อมูลวันนี้กันนะครับก็อยากให้หลายๆท่านเนี่ยนำข้อมูลของเราเนี่ยจากการดู Crypto Coffee ไปเนี่ยสามารถนำไปสร้างกำไร แล้วก็ไปพิจารณาในเรื่องของการลงทุนจริงได้นั่นเองนะครับผมก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาใครที่ชื่นชอบคลิปดีๆรายการดีๆแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับผมก็อยากจะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณจริงๆที่ผมพูดถึงคำว่าขอบคุณนะครับผมก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยในการทำคลิปถัดๆไปของผมนะครับก็หวังว่าจะทำคลิปออกมาให้ทุกท่านชื่นชอบอีกนะครับผมโอเคแหละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาใครที่ชอบคลิปดีๆรายการดีๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาดูซ้ำที่ Cryptomind Group ทุกเช้าวันอังคารและวันพฤหัส 7 โมงตรงในรายการ Crypto Coffee นะครับผมก็ วันนี้เนี่ยผมขออนุญาตลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับโลกของ Cryptocurrency นะครับสวัสดีครับ